멈춘 시간 속 잠든 너를 찾아가 아무리 막아도 결국 너의 곁인 걸. 길고 긴 여행을 끝내 이젠 돌아가 너라는
สวัสดีค่ะ วันนี้แฟนต้าจะพาไปชมยาริสรุ่นสปอร์ตที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่งพิเศษ X-Urban เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ สำหรับ Yaris XUrban นะคะ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 สี ก็คือสีแดง สีขาวมุก และก็สีเทาดำค่ะ ซึ่งเป็นสีที่เรานำมารีวิวกันในวันนี้ สำหรับรุ่นที่จะนำมาติดชุดแต่งพิเศษได้จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นย่อยนะคะ ก็คือ Yaris Sport Premium X ราคาจะอยู่ที่ 728,600 บาท อีกรุ่นก็คือ Yaris Sport X ราคาจะอยู่ที่ 658,600 บาท ซึ่งถ้าเป็นสีขาวราคาก็จะบวกเพิ่มไปอีก 7,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวชุดแต่ง X-Urban ที่มีราคาเพิ่มมาถึง 44,600 บาทเนี่ยมีอะไรเพิ่มมาบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือตัวสเกิร์ตด้านหน้าซึ่งเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีเทาตัดกับสีดำนะคะ ตัว ถัดมาก็จะเป็นตัวสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวกาบข้างประตูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่ง X-Urban ทั้งหมดเลย ในส่วนของตัวล้อนะคะ ของเขาก็จะเป็นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ สี two-tone ตกแต่งตรงกลางด้วยตัว X นะคะ มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ สีดำ ตัวนี้ก็จะทำให้รถดูเป็นรถ crossover มากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของหลังคาของเขาก็จะตกแต่งเป็นหลังคาสีดำเงานะคะ อันนี้ก็คือเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายรถนะคะด้านท้ายตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับ ชุดสเกิร์ตด้านท้าย ซึ่งก็จะมาพร้อมกับสัญลักษณ์ X-Urban ตรงด้านท้ายรถค่ะ ลืมบอกไปเลยค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีการปรับชุดโช้คอัพและก็สปริงทำให้รถยกสูงขึ้น 30 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการการตอบสนองของอัตราเร่งที่ดีขึ้น ก็สามารถติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้าหรือ Active Speed เพิ่มได้ในราคา 5,200 บาทค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีแดงเทอร่าโรซ่านะคะ ตัดกับสีดำ ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนังแบบนุ่มพิเศษนะคะ เป็นสีแดงตัดกับสีดำเช่นเดียวกันค่ะ ตัวเบาะเนี่ยจะถูกออกแบบมาให้โอบกระชับลำตัวนะคะทำให้ขับแล้วก็นั่งได้อย่างสบาย ในส่วนของหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอขนาด 6.7 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ค่ะ ในส่วนของเบาะนั่งผู้โดยสารด้านหลังก็จะมีเข็มขัดนิรภัยมาถึง 3 จุดนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวต้าจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ทางด้านท้ายคลิปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ต้าด้วยนะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ